ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่างสวัสดีค่ะ วันนี้รอบจัดส่งอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นรอบเย็นเนาะอันนี้ส่งไปทางลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นคราดติดผาน ของแทรกเตอร์ L501 5018 นะคะ ลูกค้าใช้เป็นใบผาน 24 นิ้วนะคะ เราก็จะมีน็อตพร้อมประกับนะคะ ให้ลูกค้าไปถึงก็ติดตั้งใช้งานได้เลยนะคะ ทางร้านเราจะทำตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสอบถามคิวงานได้นะคะ ตอนนี้ช่างจะมีติดอยู่ 4 คิวนะคะ จะมี ติดผาน L4018 แล้วก็ติดผาน L5018 MU ติดผานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยันมา51 แรง ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามได้เลยค่ะ ทางร้านเราจะทำเป็นคราดติดผาน คราดติดโรตารี่นะคะ จัดส่งทั่วประเทศ มีระบบจับเก็บเงินปลายทางนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ 0630237430 ค่ะ เอกวิวัฒน์การช่างค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่สั่งจองเข้ามาค่ะ